มามื้อนี้เมนูกับแกล้มของเขาครับผมสิมาผัดเผ็ดปลาไหลครับผมมื้อนี้ มื้อนี้อยู่บ้านเด้อพี่น้องฝนกำลังตกพอดีครับผม บ่ได้ไปบ่ได้ไปบ้านท่านประธานเด้อท่านประธานกลับต่างจังหวัดครับผมมา ลงมือกันเลยครับผมมื้อนี้ เมนู กับแกล้มคือเก่าครับผม มาผัดเผ็ดปลาไหลแซ่บๆมื้อนี้ พอดีครับพี่น้องฝนตกได้กับแกล้มพอดี บรรยากาศยามแลง อืม เดี๋ยวผัดพริกแกงมันหอมครับผม เอาพริกแกงหอมแล้วก็ใส่ปลาไหลครับพี่น้องก่อนนะ หอมแล้วพี่น้องหอมแล้ว นะใส่น้ำครับผมบัดนี้ ปล่อยเดือดจักหน่อยครับผมเพื่อปลาไหลสุก อ่ะพี่น้องเดือดแล้วปรุงรสครับผม รสดี ผงชูรสครับผม น้ำตาล ซอสหอยครับผม น้ำปลานิดนึงครับ อืมกลิ่นหอมเลยพี่น้อง เมนูแซ่บๆเมนูเด็ดๆยามมื้อแลงครับผม อ่ะชิมรสชาติบัดนี้ อืมสุดยอดพี่น้อง มาขั้นตอนต่อไปครับผม ใส่ พริกไทยอ่อนกระชาย ใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้าพี่น้อง นะสุดท้ายด้วยใบกะเพรา ใบกะเพราใบใหญ่ขีกจักหน่อยครับผม โอเคครับพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาไหลมื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ สุดยอดดีๆครับพี่น้องมื้อนี้ ปิดแก๊สครับผม โอเคครับได้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาชมมากับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พรกีนะครับสวัสดีครับ